มาถึงเรื่องราวของการแข่งขันกีฬาเหมือนกันแต่ว่าเป็นกีฬาของพื้นเมืองของคนอีสานบ้านเฮาถ้าเผื่อใครที่อายุสัก50 อัพนี่น่าจะคุ้นเคยกับข่าวนี้ครับ
งั้นผมไม่รู้นั้นไม่รู้เรื่องเลยฮะ
เพราะคุณสุชัยนี่อาจจะเกิดไม่ทันคุณภานุ
เกิดไม่ทันฮะ
อ่าฮะไม่ทันครับไม่ทันแน่นอน
ก็อาจจะเกิดไม่ทัน การแข่งขันเรือไม้ลำปอนะครับผมจำได้ตอนที่เวลาที่ฝนตกนี้เราจะเอาไม้ลำปอเอาเป็นเรือนะฮะมาแข่งกันลอยแข่งกันนะครับ
อ๋
อืม
แล้วก็
อ
สมัยเด็กนี่ชอบมากเดิมทีนี่จะ
เอาไม้ลำปอจะเป็นเรือได้ไง
เอาใบตองมาฮะถ้าอยู่บ้านนอกนะฮะอยู่ตามชนบทโทษทีครับอยู่ตามชนบทนะครับเราก็จะเอาใบตองนี่คือลอยแข่งกัน
ฮะ อืม
อืม
แต่ว่าที่ทางด้านมุกดาหารนี่ผมว่าต้องขอชื่นชมข่าวนี้นะฮะว่าทางด้านชาวบ้านเขามีการรื้อฟื้นขึ้นมาครับเป็นชาวบ้านนาโปหมู่5ตำบลโพ
อ้าว
อ๋อเนี่ยนะฮะ
ไซ อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารครับจัดแข่งขันเรือจิ๋วลำปอครับซึ่งก็จัดมายาวนานและเป็นการอนุรักษ์ประเพณีมาแต่โบราณนะครับและก็มีการส่งเสริมให้ชาวบ้านหันมาปลูกปอด้วยที่กำลัง
อ๋อ
เป็นยังไงฮะเนี่ยฮะ
จะสูญไปนะครับทำให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดนะครับและก็เตรียมการเข้าสู่อาเซียนด้วยนะครับซึ่งในงานก็มีเด็กและก็เยาวชนหลายหมู่บ้านครับนำเรือเขาเรียกว่าเป็นเรือจิ๋วลำปอมาร่วมงานนับร้อยลำทีเดียวครับเพื่อแข่งขันความเร็วชิงถ้วยและก็เงินรางวัลจากภูมิปัญญาของเด็กและก็เยาวชน
เฮ้ยมัน ทำไมลอยเร็วขนาดนั้น เอ้า มันเร็วได้ยังไงฮะ
ซึ่งเรียนรู้จากการสร้างเรือจิ๋วลำปอจากปู่ย่าตายายและก็ญาติพี่น้องครับ
เออ ดึงเหรอฮะ
แล้วก็เด็กและก็เยาวชนตามหมู่บ้านต่างๆร่วมกันสร้างเรือจิ๋วลำปอขึ้นมาเพื่อมาร่วมแข่งขันในงานทุกปีครับนะฮะ
ก็มีใบพัดครับใบพัด ลักษณะมันเป็นยังไงฮะอาจารย์
เฮ้ยมันลอยได้ยังไงฮะ
ก็เหมือนกับแกะเหมือนกับเอาลำปอนี่มาแกะเป็นเรือครับผมเป็นเรือ
อ่า
แล้วมีใบพัดเห
แล้วที่
หางยาว
รอมีใบพัดเหรอฮะ
แล้วใบพัดมีทำยังไงฮะ
ตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะมีการเป็นลักษณะเป็นมอเตอร์หมุน
นี่อ๋อเขาใช้ไอ้นี่ไงฮะไอ้
อะอะไรฮะ
ยางยืด
ยางยืดครับผมครับ
ยางยืดแล้วก็ใส่แกนกลางแล้วก็หมุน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 แล้วทีนี้พอเราปล่อยไปมันยางยืดมันก็จะ
อ๋อเออผมสงสัยลำพังไม้ลำปอมันจะวิ่งออกไปเหมือนกระต่ายได้ยังไง
ครับผม
อืม
นักข่าวเองก็ไปสอบถามนายพิทักษ์พรหมเสนาผู้ใหญ่บ้านหมู่5ตำบลโพไซที่ว่านี้ครับบอกว่าการแข่งขันเรือไม้ลำปอก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่นู้นนะครับสมัยปู่ย่าตายายครับ
เฮ้ยเข้าท่า
อืม
ซึ่งสมัยก่อนนี้ชาวบ้านทำการเกษตรจากการทำนาปลูกข้าวก็ยังมีปลูกปอเป็นอาชีพเสริมด้วยและก็คนสมัยก่อนนี้ก็เอาเจ้าไม้ลำปอนะครับเอาเปลือกออกแล้วก็มา
โอ้ โอ้โห
สร้างรายได้ครับส่วนลำปอก็จะมาสานเป็นเรือจิ๋วลำปอแล้วก็นำมาร่วมแข่งขันกันในงานทุกปีเพื่อเป็นการสร้างความรู้รักสามัคคีภายในหมู่บ้านหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ
โอ้โห
อ่าฮะ
แต่ว่าปัจจุบันนี้ชาวบ้านก็หันไปอาชีพอื่นเสริมแทนการปลูกปอครับแต่ที่นี้ต้องการที่จะอนุรักษ์เอาไว้ก็เลยจำเป็นต้องมีการส่งเสริมเพื่อไม่ให้ประเพณีสูญหายไปจากทางด้าน
อืม
อืม
เยาวชนของเรานะครับเป็นการส่งเสริมให้ชาวบ้านรู้คุณค่าของการปลูกปอด้วยไม่ให้สูญหายไปนะครับก็เป็นการหวงแหนเอกลักษณ์ของชุมชนในพื้นที่ของดอนตาลด้วยนะครับนี่ก็เป็นการแข่งขันประเพณีเขานะครับก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านในท้องถิ่นอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ฮะ มุกดาหารครับเออ
ครับแต่วันที่ผมแข่งกันสมัยก่อนนี่คือต้องเป็นลำธาร
เข้าท่าดี แต่ไม่ใช่เป็นรูปแบบนี้ใช่ไหม
แล้ว ไม่ใช่ครับเป็นแข่ง
เป็นลำปอจริงๆเลย
เป็นลำปอเป็นแล้วก็เป็นเอาใบตองบ้างนะครับแล้วเราปล่อยให้มันแข่งกันตามลำน้ำครับ
ลำเดียวเหรอฮะลำเดียวหรือมัดเป็น
ไม่เป็นลำเดียวครับผมแค่แบบนี้ครับแล้วก็ปล่อยแข่งกันทีนี้ครับ
แพ อ๋อเป็นไม้ลำปอลำเดียว
อืม
แล้วก็เป็นใบตองด้วยเป็นอะไรที่มันลักษณะที่สามารถแข่งขันได้แบบนี้
แล้วมันก็ต้องน้ำมันก็ต้องไหลลงเนี่ยฮะ
ใช่น้ำก็ไหลลงไปแล้วเราก็วิ่งเชียร์กันทีนี้ครับ
อ๋อแล้วชนะไหมฮะชนะบ้างไหมฮะ
อ่า
ชีวิตของผมนี้ที่แข่งขันมาไม่เคยมีอะไรที่ประสบความสำเร็จเลยครับ
แม่
นึกว่าไม่เคยแพ้เลย
ผมนึกว่าอาจารย์ไปแข่งเนี่ยต้องใช้ตัดสินด้วยกล้องโอ้โห
ไม่ใช่ครับผม
ไม่มี
ของผมในชีวิตของผมนี่มีครบทุกอย่างครับยกเว้นอย่างเดียว
คือ
อนาคตครับ